สวัสดีค่ะพี่ๆดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะตาแป๋วมานอนสวนวันแรกก็มีพายุต้อนรับเลยนะคะ Welcome to ตาแป๋ว แบบว่านะคะพี่ๆค่ะทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะตอนนี้แรงมากเลยนะคะ อ่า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 ไปเลยไปเลยน้องนางไม่ค่อยกล้าใกล้แม่เท่าไหร่นะคะ โอเค นี่เราก็จะเดินไปที่พักนะคะนู่นแหละค่ะหลังคาสีฟ้านู่นแหละนู่นนะคะ อะไร ไปกันเลย น้องแป๋วก็จะเดินขั้นกลางนะคะจะใกล้น้ำโมซะมากกว่าไม่ค่อยกล้าใกล้แม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวโดน <laughs> นี่ก็เดินกันเรียงแถวกันไปเลยค่ะ คุณตาพักอยู่บ้านเขานะคะพี่ๆวันนี้ให้คุณนายโดพักอยู่ด้วย อ่า <laughs> อาตาแป๋วแววไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาเล่นโคลนมาด้วยนะลูกนะไอ้เหี้ยวันนี้เขาเดินเป็นคนเก่งแล้วนะคะพี่ๆเขาเดินแบบว่าไม่ลุกลิกลุกลิกแล้วนะคะ นี่เดินแบบ สบายสบายน้องนางไม่ไม่เลี้ยวลูกไม่เลี้ยวแม่กำลังชมแม่กำลังชมเออกลับมาก่อนกลับมาก่อน อ่าไปโน่นไปโน่นไปโน่น ไปโน่นเลยไปโน่นเลยห้ามลงข้างทางนะ ใครลงข้างทางเนี่ยจะต้องโดนไม่เลี้ยวพิเศษ นั่นลงแล้วนะอ้วนลงแล้วลงแล้วไปไหนไปไหนอุ้ยอุ้ยกลัวผีหลอกนะไม่กล้าลงหรอกนะ กลัวผีหลอกกลัวผีหลอกถ้าลงไปอยู่คนเดียวเลย กลัวผีหลอกแล้วนะ เอ้ย หน่อหน่อหน่ออ่ะไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาพักกันที่นี่นะคะคืนนี้ค่ะพี่ๆตัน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  อ๋อเสียงรถ ตกใจนึกว่าเสียงอะไรนะคะ เสียงรถนี่เองอ้าวตาแป๋ว หนูทำไมไม่ใกล้แม่เลยล่ะลูก โอ้ยหลงลืมแม่ไปหมดแล้ว ไม่กล้าใกล้แม่เลยอ่าให้คุณนายตุ๊สีพักผ่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูบรรยากาศนะคะโอ้โหดูค่ะ ฟ้ามืดตอนนี้สี่โมงครึ่งค่ะพี่ๆสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะที่แรกตั้งใจจะไลฟ์สดไม่กล้าไลฟ์สดนะคะอัดเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆก่อนแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะ น้องนิกปิดโหมดอะไรทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะขึ้นโหมดเครื่องบินไลฟ์สดคุยเอ้ยถ่ายคลิปให้พี่ๆชมนะคะ โอ้โอ้กลัวรถกลัวรถกลัวรถ โอ้ยในบอลแซนทุกไหนวะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้พี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะพี่ๆค่ะ อ่า ลูกๆอยู่กันตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวผูกลูกๆไว้ตรงนี้ก่อนค่ะแต่ว่าเวลานอนเนี่ยจะกระเถิบไปตรงเสานู่นอีกนะคะคือได้นอนกันสบายแน่นอนนะคะพี่ๆไม่แออัดไม่เบียดกันแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะเพราะว่า ฝนแบบลมมาแรงมากเราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะพี่ๆดูพยากรณ์อากาศเขาว่าฝนจะตกแต่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะคะ ตอนนี้แบบรุนแรงมากเลยดูค่ะพี่ๆเป็นเหมือนพายุเลยนะคะเหมือนพายุมาเลยค่ะ มาแบบรุนแรงสุดๆเลยนะคะ อันนี้คุณนายโดะนะคะคุณนายโดะนะคะเชือกนี้ค่ะ เอ่อตรงกลางๆตาแป๋วนะคะแล้วก็ฝั่งทางนี้คุณนายนะโมนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะเด็กๆไม่โดนฝนนะคะเด็กๆไม่โดนฝนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเอ่อทำที่ทางใหม่กระเถิบเข้าไปข้างในอีกนะคะกระเถิบเข้าไปตรงตาแป๋วตอนมาอยู่วันแรกนะคะ ตาอ้วนเถิบออกไปฝั่งนี้ไม่เห็นลูกเธอพุงเธอบังหมดเลย <laughs> นะคะตาแป๋วก็กำลังกินต้นสับปะรดกับต้นอ้อยอยู่นะคะวันนี้กับแม่แล้วก็กับน้าของเขานะคะ ตอนนี้คือฟ้าฝนลงเม็ดแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะแต่ว่า เอ่อน้องนิกนะคะ ถ่ายกับกล้องเนาะอาจจะดูไม่ไม่แรงนะคะ แต่ความจริงแล้วคือพายุเลยนะคะพี่ๆอยากไลฟ์สดมากแต่ว่ากลัวมากเหลือเกินนะคะ
ไม่ดูเงี้ยหมดแล้ว
อ่า
นักกินดูดูนี่
เออ โอเคนะคะเดี๋ยวให้คุณปู่ แล้วก็พี่ควานนะโมดูแลตาแป๋วแป๊บหนึ่งนะคะเราชแวบไปดูพ่อแสนสุขก่อนนะคะเพราะว่า ตอนมาเนี่ยฝนยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูพ่อแสนก่อนนะคะพี่ๆตาแป๋วปลอดภัยแล้วนะคะ ในระหว่างทางก็จะให้พี่ๆดูเอ่อนะคะว่าพายุมายังไงนะคะอุตุกระจายหมดเลยนะอ้วน เนี่ยค่ะพี่ๆมืดแบบอือหือนี่แค่สี่โมงเย็นนะคะพี่ๆค่ะดูค่ะ มามุมนี้ดีกว่า อุ้ยก็จะ ฝนจะย้อยลงมาตลอดเลยนะคะพี่ๆ
อ่า
เออก็จะแบบว่า
ลูกพยากรณ์อากาศมันลือ
ครึมๆพยากรณ์อากาศแม่นจริง เขาบอกว่าตกช่วงเวลานี้แต่ว่าเราก็มาก่อนเวลาประมาณห้านาทีนะคะ ดีนะคะที่แก้ลูกทันพาลูกไป
ยอทาง
หลบฝนได้ทันนะคะไม่อยากให้ลูกโดนฝนนะคะพี่ๆค่ะโชคดีมากที่ว่าเราก็ยังมาทันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะอู้มืดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูค่ะฝั่งนู้นสว่างอยู่แต่ก็ฝนตกอยู่นะคะตอนนี้นะคะ พายุจริงๆค่ะเขาว่าพายุเข้าพายุเข้าจริงๆนะคะ พี่ๆทางไหนโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดนี้นะคะเขาว่าพายุเข้านะคะ ทางนี้ก็โอ้ไม่รู้โดนหัวหรือหางนะคะมาแรงเหลือเกินค่ะ
ม่วน
โอ้
มันกลางๆเลย
กลางๆอ่ะ <laughs> แต่ว่าบอกว่ากลางกลางกลางๆนะคะ
อืม ก
เอ
ลางๆอ่ะ
อ ค่ะพี่ๆตั้งใจจะพากันไปตัดหญ้าด้วยนะคะที่สำคัญ
เยี่ยมตาอือ
เออก็เลยคุยกับลุงอ้วนว่าเอ้ยลุงอ้วน
สี่โมงแล้วตัวไปสำเร็จเนาะ
เออถ้าเธอไปตัดหญ้าเนี่ย ดูค่ะพี่ๆดูนะคะ บอกว่าตาอ้วนถ้าเธอไปตัดหญ้าเนี่ยเธอไปไม่ถึงสวนหญ้าหรอกเราเรารับประกันเลยนะคะ ตาอ้วนก็เอ้ยเรารู้เหมือนกันเราวางแผนไว้แล้ว <laughs> ก็เลยพากันเอานำอาหารนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดกระจกค่ะพี่ๆ นำอาหารมาให้ลูกๆเลยนะคะ ว่าจะไปตัดหญ้าพรุ่งนี้ไม่ไปเนาะกลัวพรุ่งนี้ฝนตกด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ทันการพี่ฝนนะคะพยากรณ์อากาศแม่นจริงนะคะดูค่ะ เปียกแบบว่า ไอกระจกแบบว่าอันนี้เลยนะคะ พี่ๆอันนี้หน่อยตาอ้วน เออ พี่ๆจะได้มองชัดๆหน่อยนะคะ อันนี้เรากำลัง มุ่งหน้าเข้าสู่ในตัวหมู่บ้านนะครับผม โอ้ ไปกันเลย น้องนางเป็นยังไงบ้างเนาะลูกหลา
มาเลยแล้ว
เออ อ่า ไปกันเลยครับ อันนี้คือเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะคะ สี่โมงเย็นน่าจะใกล้จะห้าโมงแล้วล่ะค่ะพี่ๆนะคะ แต่คลิปน่าจะได้ลงหลังหลังจากนี้นะคะ
รู้รับเป็นแล้ว
เออกลัวไฟดับก็กลัวเหมือนกันนะคะพี่ๆ <laughs> เพราะว่าพายุค่อนข้างแรงนะคะ ฝน ทั้งฝนทั้งลมนะคะ เมื่อกี้โอ้โหลมมาแบบ
ดูตลอดการ
น้องนี่เกือบปลิวนะคะเยอะ <laughs>
เออ เกือบปลิว
เกือบปลิว <laughs> ตัวเล็กมาก <laughs> อ่านี่แหละค่ะพี่ๆพาพี่ๆเที่ยวชมเอ่อบรรยากาศนะคะ หมู่บ้านตะกลางของเรานะคะ ว่าตอนฝนตกเป็นยังไงนะคะ อยู่กันอย่างไรนะคะ นี่เลยนะคะ เจสนิกออนไลน์เยอะ <laughs> อ่า นี่เลยค่ะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวคือ ตาแป๋วก็คือหายห่วงนะคะ พี่ๆ มีคุณปู่ดูแลแล้วน้องก็ปลอดภัยอยู่ที่บ้านเข้าบ้านเรียบร้อยนะคะ แต่ห่วงพ่อแสนสุขนี่แหละนะคะ เออฝนตกด้วยใช่อยู่คนเดียวด้วยนะคะ พี่ๆขาก็เลยต้องรีบพากันมาดูแลพ่อแสนสุขก่อนนะคะ กลัวว่า จะแบบคนเราเนาะอยู่กับลูกตลอดวันนี้ทำไมฝนก็ตกฟ้าก็แรงทำไมผมอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ถึงบ้านเราแล้วนะคะ เดี๋ยวรีบมาดูพ่อแสนกันก่อนค่ะ พี่ๆว่า เออเป็นยังไงอะไรกันบ้างโอ้
เออ
โอ้ my god ขี่เข้าไปก่อนลุงอ้วนเท่าที่จะแอบได้อะ นี่เลยค่ะ พี่ๆค่ะต้องขออภัยนะคะ พอดีมาถึงบ้านแล้วตอนที่มาถึงเนี่ย พายุฝนฟ้าคะนองมารุนแรงมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะน้องนิกกับลุงอ้วนก็เลยช่วยกันเก็บ ดูค่ะ เก็บของก่อนนะคะ ก็เลยเอ่อไม่ได้แบบว่าถ่ายตอนที่ฝนตกมานะคะ เพราะว่ามาเร็วมาแรงด้วยความแรงสูงมากเลยนะคะ พี่ๆดูค่ะ แบบว่ากระจัดกระจายหมดเลยนะคะ พี่ๆ โอ้ ตอนนี้ยังมืดอยู่นะคะ ตอนนี้ ห้าโมงนะคะสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ แต่ยังไม่ห้าโมงครึ่งนะคะ พี่ๆประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ฝนเริ่มซาลงแล้วนะคะ ตอนนี้ยังตกอยู่ยังปรอยอยู่นะคะ พี่ๆ ก็พ่อแสนก็ ปกติดีอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่คิดถึงลูกเท่าไหร่ แต่น่าจะคิดถึงลูกมากๆ ตอนเวลาประมาณดึกๆเนาะลุงอ้วนไม่เห็นลูกนะคะ ควานหาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลมยังแรงมากเลยนะคะ พี่ๆขาพายุเข้านะคะ น้องนิกตั้งใจจะไลฟ์สดวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ ตั้งใจจะเอาอ่า ขนม ไข่อาหารแห้งไปให้น้องๆนักเรียนก็ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ด้วยความที่เอ่อฝนมันตกนะคะ ที่พี่ๆฝากมาเนาะฝากเอาไปให้น้องๆนักเรียนต่อนะคะ เดี๋ยวน้องนิกจัดการให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดเลยนะคะ ดูค่ะ มืดตึ๊บเลยนะคะ ความจริงมันจะมืดกว่าในกล้อง หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ แต่ว่าน้องนิกเอ่อเปิดเปิดแสงในโทรศัพท์ แล้วก็แต่งสีในคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆเป็น feel แบบฟ้ามืดเลยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ แล้วต้นหญ้าขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้ยังไงล่ะเนาะนั่นเนาะนะคะ พี่ๆก็หนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ รอบนี้นะคะ มาแบบรุนแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตาแป๋วแหววกับ แม่กับน้าเขาจะต่อนะคะ พี่ๆว่า เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะเนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ พี่ๆผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวัน พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ